สำหรับ FC ที่ต้องการพื้นที่พักผ่อนนะครับ ส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ เป็นการส่วนตัวนะครับ ดินแดนลับแลเรียกว่าคล้ายๆ กับอยู่ในเกาะส่วนตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับผมให้เช่าที่ดินเปล่านะครับ เพื่อทำเกษตรผสมผสานเชิงท่องเที่ยวนะครับ รูปแบบของโคกหนองนานะครับ เหมาะสำหรับนะครับ คนที่ชอบวิถี slow life นะครับ มาพักผ่อนนะครับ หรือจะทำไว้เกษียณก็ได้นะครับ นะมันเป็นวิวทิวเขานะครับ เทือกเขาภูพานนะครับ เรียกว่าถนนน้ำไฟเข้าถึงนะครับ อินเทอร์เน็ตมีครบพร้อมนะครับ แล้วก็เราก็ทำสวนแล้วบางส่วนนะครับ ดังนั้น FC ท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับมาเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ผมหาเพื่อนบ้านอยู่นะ ใครที่ชอบวิถี slow life รูปแบบเดียวกันนะครับ ก็มาสามารถมาช่วยกันพัฒนาได้นะครับ เพราะว่าผมจะให้เช่าที่ดินเปล่านะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็โอ้โหเรียกว่าวิวเทือกเขานะครับ แล้วก็มีสวนผลไม้บางส่วนนะครับ เราสามารถ apply นะครับ ปลูกพืชผักสวนครัว พืชผักออร์แกนิกนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ดินเปล่านะ เอาบ้านน็อกดาวน์มาตั้งนะครับทำลานกางเต็นท์นะครับ บ่อปลานะครับ โอ้หลายอย่างนะครับ หลายอย่างหลายอย่างนะ FC คนไหนที่สนใจวิถี slow life แบบนี้ก็ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์อีสานบ้านนายินดีต้อนรับนะครับ สนใจโทรมาเลยนะครับ inbox ด่วนนะครับ รับจำนวนจำกัด